โรงเรียนแม่จริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ขอนำเสนอ โครงการสุขาดีมีความสุข ภายใต้การบริหารงานของนางพัชราภาผาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริม นางสาวรมนรินทร์อุปจักร รองผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริม เล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้ห้องสุขา ที่โรงเรียนแม่จริมนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำของครูได้ ครูสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกับนักเรียนได้ ตลอดจนยังมีห้องน้ำสำหรับทุกเพศ All Gender Restroom เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงห้องน้ำที่ปลอดภัย ถูกสุขภาวะ และเป็นการเคารพคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ตลอดจนโรงเรียนแม่จริมได้รับการกำกับติดตามจากดอกเตอร์สิงห์เพชรสุทธิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านและคณะ ทำให้มั่นใจได้ว่าที่โรงเรียนแม่จริม นักเรียนได้รับบริการตามโครงการสุขาดีมีความสุขอย่างแน่นอน